ครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ ก็จะมาประกาศรับซื้อเหรียญห้าบาท เป็นเหรียญห้าบาทในรัชกาลที่เก้า ซึ่งเหรียญห้าบาทในรัชกาลที่เก้าก็มีอยู่ด้วยกันทั้งสาม รูปแบบ สามลักษณะ รูปแบบแรก เป็นเหรียญห้าบาท พระเศียรใหญ่ เหรียญห้าบาทพระเศียรใหญ่เริ่ม ผลิตใช้ตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ไปจนถึงปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ ซึ่งเหรียญห้าบาทจะ มีความโตของเหรียญอยู่ที่ ยี่สิบหกมิลลิเมตร และมีน้ำหนักอยู่ที่ เจ็ดจุดห้า กรัม และในรูปแบบที่สอง เหรียญห้าบาทพระเศียรเล็ก เหรียญห้าบาทพระเศียรเล็กเริ่มผลิตใช้ตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด จนถึงปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด และความโตของเหรียญ ก็อยู่ที่ ยี่สิบหกมิลลิเมตร ในรูปแบบที่สาม ของเหรียญห้าบาท ก็จะเป็นแบบพระเศียรเล็ก แต่ในเหรียญรูปแบบที่สามจะมีความแตกต่างของเหรียญ อยู่ที่วงขอบของเหรียญ จะมีลักษณะกลม ไม่เป็นเหลี่ยมเหมือน รูปแบบที่หนึ่งที่สอง ส่วนด้านหน้าก็จะมีพระฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่เก้า พิงพระพักตร์ในเบื้องซ้าย ส่วนด้านหลังหรือด้านก้อย ก็จะเป็นเรือหงส์เรือสุพรรณหงส์ เรือเหรียญห้าบาทเรือสุพรรณหงส์เริ่มผลิตใช้ตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด และเหรียญปีที่ประกาศรับซื้อคือเหรียญปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด แบบเรือหงส์ เหรียญห้าบาทเรือหงส์ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด มีขบวนการผลิตอยู่ที่ ยี่สิบสี่ ล้าน และเป็นปีสุดท้ายในการ ผลิต เหรียญห้าบาท เรือหงส์ใช้ ก่อนจะผลิต มาเป็นปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ของวัดเบญจมบพิตร ซึ่งในการเปลี่ยนรูปแบบก็เกิดปัญหาเนื่องจาก เหรียญห้าบาทหงส์ ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด จะคล้ายคลึงกับเหรียญ หนึ่งบาท และมีความโตใกล้เคียงทำให้ประชาชนสับสนในการ จับจ่ายใช้ในชีวิตประจำวัน จึงได้ยกเลิก เหรียญห้าบาทเรือหงส์ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด และทางช่องเปิดรับซื้อเหรียญห้าบาท เรือสุพรรณหงส์ ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ในราคาเหรียญละ แปดสิบ บาท แต่ขอในสภาพสมบูรณ์สวยงามหรือเหรียญ ยู เอ็น ซี ไม่ผ่านการใช้ และขออย่างน้อยท่านละสิบเหรียญขึ้นไป หรือท่านใดมีแล้วสามารถรวบรวม กันมาได้ สำหรับช่องทางการติดต่อเดี๋ยวจะทิ้ง ไอ ดี ไลน์ ไว้ในลิงก์ใต้คลิปวิดีโอ ท่านใดที่อยากจะขายก็สามารถติดต่อพูดคุยได้ ก่อนจบคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์สั่นกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ